ได้เหงื่อได้เหงื่อเหมือนกัน ได้เหงื่อ ได้ของกินด้วย ได้เหงื่อด้วย ปีไปว่านู่นไปทางห้องแล้ว นี่รถเครื่องมาพัดออกไปรับเก็บเป็น บางส่วน บางส่วน เจ้าของมาถึงนี่เนี่ย บอกว่ามาถึง มาถึง ออกมากัน ซึ่งลักษณะเรียนตั้งแต่เด็กมา ลักษณะ กันมา ไม่งั้นเกียร์ต้องกลับไปยกสีน้ำมาเลย ไปยกไป อ๋อ วงเล็บเลยเหรอ ไม่เราจะเอาเก็บก่อนมาบอกไม่ยกให้ผิวตีจ้า
เนี่ยกำลังมาเร็ว ถึงว่าแพ้เร็ว ไปยังอ่ะ
โอ้ อืม โอ้ <laughs>
ลงแสดงไง
เขาวางเลย วางแผ่น ไม่ลง
Let's go.
นะเราชี้กัน
ขอเลยครับเลยขอเลยครับ
งานของดีปากพนังครับ
ใส่ถ้วยอ่ะ
<coughs> ของกินเพียบเลย ฮะ อันดับแรกว่าเหมือนกัน ต้องไปฝั่งในข้างในต้องไปข้างใน ต้องไปดูแผงข้างในข้างในของกินเยอะแยะ ปากพนังครับ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชครับวันนี้เขาจัดงานเทศกาลอาหารทะเลกันครับ 3-4 วันแล้ว เชิญมาเที่ยวกันได้ครับ โอ้ ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือกินปลาไหม <laughs> นี่ ขนมอะไรขนมบ้าบิน ครับ ยังไม่โชว์ยังไม่โชว์ น้องๆกลุ่มนี้เล่นดีมากก็บอก ไงต่อ
น้ำส้ม
น้ำส้ม
อยากกินน้ำส้ม
ครับ
กินน้ำส้มได้ไหม
มาต่อมาต่อ
เอาด้วย
เอาด้วยไปบอกเลย ครับ
ปลาและสุดเด็ด
ปลาไหลสดอยู่เลย TikTok เทศกาลอาหารทะเลปากพนังครับ
ออกไม่มีแต่ปวดหลัง
อันนี้ข้าวหลาม
กินน้ำส้มเปรี้ยว
ไปเดิน <coughs> โอ้พามาเที่ยวครับวันนี้พามาเที่ยว
ไป
แหม ฟังมาเจอหมด ไอติมทอด นี่ ตาลายหน่อยนะครับ <laughs> ตาลายหน่อยนะครับ กุยช่ายกุยช่าย นี่บอสบอส โอ้ <laughs> ยังทอดไหม ยังทอดไหม ครับไม่ได้ใส่ ครับฝั่งนู้นหอย จังหวัดเดินดูครับยังไม่ถึงจุดครับ เดี๋ยวจะดูจุด ท่องเที่ยวกัน
มาแต่เนี่ยสิแม่
คนเยอะครับวันนี้
มากินกันไหม
คนเยอะใช้ได้เลย
เดี๋ยวมากินกัน
น้ำเยอะมากร้านนี้
ของน้ำจิ้มสุดเด็ดถึงใจเชิญครับ เดินผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงนี้แล้ว แวะมาซื้อหากันได้นะครับ ขายไม่แพงครับ ลูกชิ้นหมูแท้ ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์ปราศจากสารบอแรกซ์ไม้ละ3 บาท ไม้ละ3 บาท 3 บาทเท่านั้น รับประกันความอร่อย
ขายไม้หรือขายลูกชิ้น
หมูแท้ลูกชิ้นหมูบุรี
นะ <coughs> ตกลงขายไม้ขายลูกชิ้น <laughs> แค่ไม้ก็3 บาทแล้วอะ
แน่นอน
<coughs> แล้วลูกชิ้นจะกี่บาทอะ เขาเดินไม่เป็นทางหรอกเขาเดินไปซ้ายไปขวา ของน่ากินทั้งนั้นเลย ไป
นู่นได้แต่เราไหม
มาแล้วครับชากังลาวมาแล้ว
นะครับอย่าเพิ่งเชื่อบอก
<laughs>
ลองแวะมาชิมกันสักถ้วย
ทุกที่ต้องมีชากังลาว
ว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่านะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับเป็นเฉาก๊วยแท้
<laughs> ทุกที่ต้องมี ชากังลาว
บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเฉาก๊วยแท้เป็นยังไง เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ คือถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับเนื้อจะเหนียวนุ่ม
นี่เขา
จะไม่เละ
อันนี้เขาพาเที่ยว
นะครับเมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่
เดี๋ยวบอส
เฉาก๊วย ทำไมถึงต้องลองชิมเนื้อเฉาก๊วย เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ เนื้อจะเหนียวนุ่มอร่อย
วันนี้เท่าไหร่
จะแตกต่างกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดที่ท่านเคย
17 17หินเหล็กไฟ
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว
พรุ่งนี้แอลกอฮอล์เมาน่าดู
ขาบริการครับ ไม่มีขาบริการฟรีครับ
เดี๋ยวร้อยอ้วน อ้วนไปไหนนะ
เจ็บแล้วก็เบาหวานนะครับ
กำลังคิดว่าซื้อนมไปกินได้มั้ย อ๋อซื้อได้เลยครับ ยินดีเลยยินดีซื้อกินในเรือได้เลย ไม่มีค่าบริการฟรี ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม จอกหรือยังนะ จอกหรือยัง สักครู่นะครับ